Hi สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Nelly Story กันอีกแล้วนะคะ เย้ ก็สำหรับวันนี้นะคะแยมจะมาสอนกันนะคะ เบลอภาพนะคะด้วยแอป kinemaster นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีการทำกันเลย
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเข้าแอป kinemaster เนาะ แล้วก็ให้เรานะคะกดไปที่สร้างใหม่นะคะ ให้เรานะคะเลือกอัตราส่วน 16:9 นะคะ แล้วก็กดต่อไปเนาะ แล้วก็มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะเลือก media เนาะ เพื่อที่จะเอาวิดีโอนะคะที่เราต้องการจะนำมาเบลอนะคะ ลงไปเนาะ เลือกมาได้เลยนะคะ อันนี้เอ็มก็เพิ่งอัดมาสดๆเลยนะคะ ก็ถ้าเรานะคะอยากจะทำการเบลอภาพนะคะ ให้เรานะคะเลือกตำแหน่งของการเบลอภาพเนาะ แล้วก็ให้เรานะคะเลือกไปที่เลเยอร์นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเลือกอันที่2นะคะ อันนี้เลยจิ้มไปเลยนะคะ แล้วก็ไปตรงที่มันเป็นเอฟเฟกต์เนาะ แล้วก็ไปตรงเอฟเฟกต์พื้นฐานนะคะ อันนี้เนาะ ให้เรานะคะเลือกอันนี้นะคะ อันแรกเลย นี่นะคะ มันก็จะเป็นการเบลอภาพแล้ว เรานะคะก็สามารถย่อขยายได้ตามต้องการเลยนะ นี่นะคะ ถ้าเราอยากจะเบลอหน้าอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถย่อขยายความนานของการเบลอได้นะ อย่างเช่นนี้
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Nelly Story กันอีกแล้วนะคะ
นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะ ไปที่เอฟเฟกต์ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์พื้นฐานนะคะ เดี๋ยวยังจะลองให้จะลองทำอันที่2ให้ดูนะ อันที่2กับอันแรกนะคะ อันนี้จะเป็นการเซ็นเซอร์เนาะ อันแรกจะเป็นการเบลอนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ ก็เดี๋ยวแยมนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับการเบลอภาพนะคะ การเบลอภาพนะคะจะมีประโยชน์มากเลย เพราะว่าYouTube นะคะได้มีกฎให้แบบได้มีการเพิ่มความส่วนตัวให้กับคลิปวิดีโอมากขึ้นนะคะ ก็คือแบบถ้าเรานะคะไปถ่ายคลิปนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะคะ เราก็ต้องระวังเกี่ยวกับการอัดวิดีโอนะคะ ไม่ให้มีรูปของคนนะคะ ที่เราไม่ได้อนุญาต แล้วก็หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิดีโอของเรานะคะ ติดอยู่นะคะ ถ้ามีติดอยู่นะคะ มันก็จะแบบผิดกฎ YouTube เนาะ เพราะว่าแบบมันก็จะแบบคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอของเรานะคะ อาจจะแบบไม่อยากให้มีอยู่นะ มันก็อาจจะแบบผิดกฎ YouTube ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การเบลอภาพเนาะ อันนี้จะเป็นการเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเบลอ การเบลอภาพนะคะสามารถทำได้หลายอย่างเนาะ มันก็จะมีแบบเป็นการตั้งค่าความ อะไรเนี่ย ความทึบแสงอะไรต่างๆนะคะ รูปทรงเนาะ เดี๋ยวแยมจะให้ดูรูปทรงนะคะ รูปทรง มันก็จะมีเป็น วงกลมนะคะ นี่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็มีอะไรต่างๆนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถลองไปปรับใช้ดูได้นะ การเบลอภาพนะคะ มีประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เยมก็มีความรู้ดีๆมาให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้นะคะเยมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย